เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งกระเป๋าตังหนังแท้นะฮะ ทั้งหมด 250 ใบนะครับ เพิ่งเย็บเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ชินขอบนะครับ แล้วก็เช็ด คราบกาวแล้วก็ คราบ ชอล์กที่ติดมาจากโรงงานนะครับ นี่จะเป็นหนังชามัวนะครับที่ลูกค้าสั่งมาทั้งหมด 250 ใบนะครับ พรุ่งนี้ก็เตรียมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าก็ ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ผลิตและจำหน่ายในราคาส่งนะครับ ราคาปลีกก็มีนะครับ แต่ว่าราคาปลีกก็ <laughs> ตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ สต็อกเราไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากเราจะทำเป็นออเดอร์อย่างเดียวนะครับ ถ้าเหลือหรือว่าถ้าเกิน 4-5 ใบเราก็จะ ทำการขายปลีกให้นะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ กดติดตามช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ